สวัสดีครับทุกคน เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนที่ดีด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องบ้านทรงฝรั่งแห่งหนึ่งในจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้ เป็นบ้านหลังท้ายอ่าวกันครับ มีเรื่องเล่าคนได้พบเจอหญิงเดินไปมาบนบริเวณหลังคาบ้าน อันสยดสยองของทุกคืน ซึ่งเจ้าของเก่าของบ้านหลังนี้เป็นชาวยุโรป ซึ่งไม่ทราบเหมือนกันว่าบ้านหลังนี้เจ้าของบ้านนั้นเป็นอะไรเสียชีวิต แต่ตำนานเล่ากันมาว่าบ้านหลังนี้ผีดุมากๆครับ และเมื่อมีนักท่องเที่ยว หรือมาจากจังหวัดอื่น ทุกคนก็มักจะสะดุดตาเกี่ยวกับบ้านหลังนี้มากๆครับ ด้วยดีไซน์ที่สวย เต็มไปด้วยความน่ากลัว มีหลายท่านเคยเข้าไปท้าพิสูจน์มากมาย แต่ละคนก็เจอดีกลับมาทุกคนเลยล่ะครับผม ซึ่งบ้านหลังนี้นั้น เจ้าของเก่าเป็นชาวยุโรป ซึ่งชาวบ้านก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่า อยู่ๆแล้วเจ้าของบ้านหายไปไหน ซึ่งปัจจุบันบ้านหลังนี้ก็ไม่แน่ชัดว่ายังคงตั้งอยู่ที่เดิมบริเวณนั้นหรือเปล่า แต่ผู้ใดที่ได้พบบ้านหลังนี้จำต้องยอมกับมนต์สะกดอันชวนน่ามองของบ้านหลังนี้ ด้วยดีไซน์ที่เป็นยุโรปแบบเก่า และวันดีคืนดี ก็พบหญิงสาวยืนจ้องมองมาจากหน้าต่าง เป็นหญิงสาวใบหน้าสวย และใส่ชุดนอนสีขาว แต่ชาวบ้านแถวนั้นกลับเห็นหญิงคนนี้ห้อยเท้าลงมาจากบนหลังคาอันสูงสุดของบ้านหลังนี้ ผู้ใดที่กล้าท้าผีนั้น เข้าไปท้าผีกับบ้านหลังนี้ ทุกคนมักจะออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า อันตรายและน่ากลัวอย่างยิ่ง ชาวบ้านบริเวณละแวกนั้นต่างรู้ดี ความอาถรรพ์และความพิศวงของบ้านหลังนี้ ซึ่งคนแถวนั้นยังคงเล่าถึงความน่ากลัวของบ้านหลังนี้อย่างต่อเนื่อง จนชั่วลูกชั่วหลาน และจนจวบถึงทุกวันนี้ ยังไม่เคยมีใครรู้ได้อย่างแน่ชัดว่าเจ้าของบ้านที่เป็นแหม่มสาวสวยคนนี้ เธอหายไปไหน ทำไมเธอถึงปล่อยให้บ้านรกร้างและน่ากลัวแบบนี้ แต่ต่อให้บ้านหลังนี้น่ากลัวสำหรับคนในพื้นที่มากเพียงใด เพราะเป็นบ้านหลังเดี่ยว ใหญ่ตระหง่านตั้งอยู่บริเวณท้ายอ่าว จังหวัดหนึ่งทางภาคใต้ ซึ่งชวนหลงใหลแก่นักท่องเที่ยวมากๆ นักท่องเที่ยวที่ชอบท้าพิสูจน์ ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ สุดท้ายแล้วก็ได้เจอดีกันทุกราย ตำนานนี้ยังคงถูกเล่าขานกันมาถึงทุกวันนี้อย่างต่อเนื่อง และยังไม่มีใครรู้เลยว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ เธอหายไปไหน เมื่อหลายปีก่อนชาวบ้านบอกว่า มีเศรษฐีคู่สามีภรรยาเป็นชาวยุโรป ซึ่งมาซื้อที่ดินแห่งนี้ และต่อมาทำการปลูกบ้านหลังนี้ขึ้นมา หลายปีก่อนนั้น บ้านหลังนี้สวยตระหง่ามาก ด้วยดีไซน์ที่ออกแบบไปทรงยุโรป แต่หลังจากปีหนึ่งผ่านไป บ้านหลังนี้ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันมากมาย ตั้งแต่ไฟไหม้ และมีโจรบุกเข้าบ้านอยู่หลายครั้ง แต่โจรพวกนั้นไม่เคยได้อะไรไปเลยสักอย่าง และชาวบ้านก็ยังคงสงสัยอยู่ถึงทุกวันนี้ว่า เจ้าของบ้านหายไปไหน และชาวบ้านบริเวณนั้นยังคงหาคำตอบไม่ได้ว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ เธอหายไปไหน หรือเธอจะกลับบ้านของเธอไปแล้วที่ต่างประเทศ แต่น่าจะแจ้งข่าวให้ผู้ใหญ่กำนันบ้านได้รู้บ้าง ไม่น่าปล่อยให้บ้านหลังนี้เป็นปริศนา และชวนขนหัวลุกถึงปัจจุบันนี้